สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมา ทำให้นี่เสร็จแล้วนะคะ มาจัดแจง อุปกรณ์ข้าวของที่จะ ทำน้ำพริกปลาทูนะคะ สาวดำก็หั่นไว้ที่เรียบร้อยแล้วทำเสร็จแล้ว ต้องทำไปก่อนค่ะกลัวจะเห็นในนั่นกลัวจะเห็นมีด <laughs> สาวดำเข็ดเลยนะคะกลัวจะเห็นมีด นี่คือหน้าตา ของที่จะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ สูตรสาวดำนะคะจะมีน้ำพริกปลาทู นะคะซึ่ง นี่ก็คือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เพื่อเตรียมที่จะใส่กับหม้อปลาร้าก็คือ ต้มปลาแล้วก็น้ำปลาร้าหลุนแล้วก็ใส่ปลาทูลงไป2ตัวนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ดูกันเลยค่ะ เตาก่อนนะคะ จะปิดเตา บ้านๆนะคะ บ้านๆสาวดำก็อยู่บ้านนอกนะคะ ไม่ใช่อยู่ในเมืองนะคะ นี่ของแท้ของจริงอย่างแน่นอน <laughs> นะคะ นี่ก็คือหน้าตาปลาทูนะคะนี่ปลาทูที่สาวดำซื้อมาแล้ว60 บาทเมื่อเช้านี้นะคะเพื่อที่จะมาต้มใส่กับหม้อปลาร้าหลนนะคะ ให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะนำปลาทูเนี่ยไปใส่ นะคะ อันนี้คือวิถีชีวิตของสาวดำ แล้วก็เป็นชีวิต เป็นความเป็นจริง ซึ่ง เป็นวิถีชีวิตที่สาวดำชอบนะคะ ชอบแบบนี้นะคะ นี่ก็พ่อแม่พาทำนะคะ พ่อแม่ นะคะ หอมแล้วเริ่มหอมแล้วนะคะปลาร้าก็ต้องใช้ปลาร้าปลากระดีนะคะ ใช้ปลาร้าปลากระดีนะคะ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ท่านพา อยู่พากินเนี่ยท่านก็จะพากินน้ำพริก น้ำปลาร้าหลนนะคะ น้ำปลาร้าหลนนะคะ น้ำปลาร้าหลน สูตรสาวดำพารวยจ้านะคะ น้ำใกล้จะเดือดแล้วเดี๋ยวนะคะรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ สาวดำก็จะนำ อุปกรณ์ข้าวของเนี่ย ไปทำให้ท่านให้ดูตอนนี้ให้ น้ำปลาร้าเดือดก่อนนะคะแฟนคลับจ๋านี่สาวดำชอบกินแบบนี้ค่ะ ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สาวดำจะชอบทำกับข้าวเอง นะคะทำน้ำพริกปลาร้า ในขณะที่เรารอให้น้ำหม้อปลาร้ามันเดือดเนี่ยนะคะ เราก็เตรียมการอย่างอื่นนะคะ การอย่างอื่นเพื่อไม่เสียเวลานะคะ อุปกรณ์ทำกับข้าวก็เป็นอุปกรณ์ของบ้านๆเราอยู่บ้านนอกบ้านนอกนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นหม้อข้าวเตาแกงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำกินอยู่ทุกวันละค่ะ นะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ ไม่ใช่ร้านอาหารเนาะรอแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำพริก ปลาร้าปลาทูนะคะ เปิดขึ้นนี่ก็หอมฉุยเลยค่ะแฟนคลับจ๋า นะคะ อย่าลืมนะคะ เราก็ซื้อปลานิลมาตัวหนึ่ง ตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด นะคะ เอาน้ำกินใส่ หม้อ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอา ปลานิลใส่ลงไปให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะคาวนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เริ่มกำลังจะเดือดแล้วนะคะแฟนคลับจ๋า นี่คือของจริงทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเห็นหน้าตาแล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ พริกก็ต้องเอาทั้งลูกเขียวลูกแดงแล้วแต่คนชอบนะคะ นะคะ แล้วแต่คนชอบ ได้ยินเสียงเตาเดือดไฟ <laughs> นะคะ เป็นธรรมชาติดีค่ะ นะคะ นี่ก็คือน้ำก็เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เป็นวิถีชีวิตตัวจริงเสียงจริงนะคะ น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วนะคะตอนนี้ เดือดแล้วแน่นอนนะคะ นะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่มาดูเลย นะคะ แฟนคลับจ๋า ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ นี่ก็คือเราก็มาเอา นี่นะคะ มีตะไคร้ มะกรูดแล้วก็ข่าเทลงไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ หอมฉุยเลยนะคะ หอมฉุยเลยนะคะ แล้วเราก็เอาปลาทูใส่ลงไปรวมกันกับปลานิลนะคะ นะคะ ใส่รวมกันกับปลานิลนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บเดียวนะคะ ฝาไว้นะคะปิดฝาไว้แป๊บเดียว ทีนี้สาวดำก็จะเอาพริกนี่ไปคั่วนะคะ นี่นะคะพริกนี่ไปคั่วนะคะ นี้เราเดือดแล้วใช่ไหมคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ หอมไหมคะหอมถึงนู่นไหม แฟนคลับหอมไหมคะหอมปลาร้านะคะก็พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลานิลใส่นะคะ พอเอาปลานิลใส่แล้วก็เอาน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้องใช้ปลาร้าปลากระดีนะคะใส่ลงไปนะคะ พอน้ำเดือดเราก็เอาตะไคร้ข่ามะกรูด ลงไปนะคะ พอลงไปปั๊บหอมมากเลยค่ะแฟนคลับจะหอมชื่นใจจังเลยนะคะ หิวข้าวเลยค่ะ <laughs> นะคะ พอเราเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปปลาทูนึ่งใส่ไปมันก็จะเดือดประมาณสัก5 นาทีเพราะว่าไอ้หม้อมันร้อนแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็เอาพริกสด คั่วพริกสดเลยนะคะ คือคั่วพริกสดนะคะ ทำบ้านๆเราอะนะคะ ไม่ต้องไป ทำแบบอื่นทำแบบบ้านๆเราเลยนะคะบ้านเรา <laughs> นะคะ เราก็ในขณะที่เรา ทำพริกอยู่นะคะ ก็จะเอา นี่นะคะ เพราะว่ามันมองเห็นมีดไม่ได้นะคะ <laughs> เอาดำกลัวมากเลยเพราะว่าโดนไปแล้ว นะคะ ทำกินแบบบ้านๆเรานะคะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรค่ะแบบบ้านๆเราอะจ้ะ นะคะ กินกันสบายๆแบบบ้านๆเรา ข้าวเหนียวห่อนๆนะแฟนคลับเนาะ ในขณะที่เรารอนู่นรอนี่เราก็เอามะเขือกับแตงกวาเนี่ยมาหั่น นะคะ มาทำนะคะ เพื่อที่จะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคะ ให้มันไม่ให้มันเปล่าประโยชน์นะคะ ฉันเฝ้ามองผ่าน แอบอ่านไทม์ไลน์ของเธอ อยากรู้เรื่องราวนะเออ ด้วยเผลอแอบปลองห้องใจ วันไหนไรเน็ต จะเป็นด้วยเหตุผลใด ครุ่นละคิดวุ่นวายในใจ เหมือนไกลสุดโค้งขอบฟ้า ฉันเฝ้ามอง เมื่อ อยากรู้ว่า เธอเหนื่อยไหม ด้วยภาระงานยิ่งใหญ่ สร้างแรงจูงใจ ประชา ใครโมติเม ทินเขตที่ดูแล มา ห้อมล้อมไปรักศรัทธา ประชาต่างพร้อมยินดี นะคะ ขอ ให้เธอเห็นใจฉันบ้าง ที่คอยเคียงข้าง เฝ้ารักเธออยู่อย่างนี้ ข้อความส่งไป หากแม้นเธอไม่ปราณี หัวใจเหมือนโดนย่ำยี ไม่มีรอยยิ้ม ระไม ทุกเช้าคอยจ้อง เปิดกล่อง inbox ออกดู รอยยิ้มของฉันพลางพลู เปิดดู message ด้วย ใจ นี่นะคะตามภาษาบ้านเฮาเนาะกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวยงามเด่น เหมือนเป็น รางวัลสดใส ผูกโบ รักด้วยหัวใจ ส่งไป คิดถึง มากมาย ขอ ให้เธอเห็นใจฉันบ้าง ที่คอยเคียงข้าง เฝ้ารักเธออยู่อย่างนี้ ข้อความส่งไป หากแม้นเธอไม่ใยดี หัวใจเหมือนโดนย่ำยี ไม่มีรอยยิ้มระไม ทุกเช้าคอยจ้อง เปิดกล่องอินบ็อกซ์ออกดู รอยยิ้มของฉันพลางตัว เปิดดู เม็ดเสร็จด้วยจะให้ ภาพสวยงามเด่น เหมือนเป็น วันสดใส ผูกโบ รักด้วยหัวใจ ส่งไป คิดถึง มากมาย ไปจะได้พี่น้องเด้อในขณะที่ห่อนั่น เนาะ ต้องหั่นบักแตงแล้วเนาะค่ะ หั่นบักแตงแล้วหั่นบักเขือแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นั่งกับสิมาตำพริกตัวบัดนี้ แล้วก็เนาะท่านผู้ชม ในขณะที่ ทาปลาทูเนาะ นั่งกับสิมา แกะอันตัวบัดนี้แกะก้างปลาแกะก้างปลาตัวจะบัดนี้ ท่านผู้ชม นั่งกะสินั่งเอาปลาทู ต้มปนกันใส่กันกับปลานิ่นเนี่ยท่านผู้ชม ต้มใส่กันกับปลานิ่น นะฮะเอาเนื้อปลาทูนะคะมาหั่นเฮ็ดป่นจ้ะ ท่านผู้ชม แล้วมันก็สิ หอมค่ะเนื้อปลาทูนะท่านผู้ชมเนาะ ชีวิตบ้านๆนั่งกัน เฮ็ดเองนะท่านผู้ชม ตำบักพริกกันนะค่ะเด้อ โอ้ยหอมบักพริกค่ะท่านผู้ชม บักพริกสด บักพริกสดค่ะ เอาหน่วยแดงใส่จัก 3-4 หน่วยจ้ะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้เฮาก็ตำ ตำให้มันละเอียดค่ะท่านผู้ชม บ่ต้องละเอียดหลายจ้ะ คันละเอียดหลายมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะวิถีชีวิต สาวดำพารวยมักคักค่ะ มักแบบนี้ <laughs> เนาะ เนาะ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดกินตั้งแต่น้อยๆ จนว่าใหญ่ โอ้ย สมัยแต่นางดังๆ นางก็เฮ็ดอันนี้แล้วจ้ะ กลับมาบ้านนางก็มาต้มน้ำปลาร้าหลนยำใส่กับข้าวเจ้า แซ่บแซ่บ แฟนคลับลองเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะเด้อ นี่นะ ปลาทูใส่ท่านผู้ชม ตัวจริงเสียงจริงเฮ็ดเองเด้อค่ะ <laughs> เอาก้างออกหมดๆ เด้อค่ะเด้อ นางยังบ่มักก้าง <laughs> เอาก้างออกให้เรียบร้อยเลยค่ะท่านผู้ชม เอาออกให้เกลี้ยงตับเลยเด้อค่ะเด้อ เลาะออกให้หมดจ้ะ อย่าปล่อยให้ก้างมีเด็ดขาดเด้อค่ะเด้อ เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำมัน โอ้ย แซ่บคักแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ใส่ปลาทูลงไปจ้ะ ตำพริกเขาก็ออก ปลาทอดปลาทูพร้อมเนาะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ พี่น้องหิวข้าวไปจ้ะ น้ำลายไหลแล้วเนาะ <laughs> ตั้งแต่นั่งเวียนนั่งหอมปลาร้า ปลาร้ากับใบตะไคร้ใบมะกรูดข่ามันหอมใส่กันท่านผู้ชม แซ่บแซ่บ เตรียมข้าวเหนียวไว้จะตุ้ยแล้วค่ะเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่งเฮ็ดหยังนั่งเฮ็ดเร็ว เฮ็ดคล่องแคล่วว่องไวจ้ะ เรียบร้อย ได้แล้ว จะแบ่งเวลาเฮ็ดมันกะ ทันการทันอยู่ทันกินล่ะท่านผู้ชม อยากรู้ ไว้เผลอ แอบปองห้องใจ โอ้ยหอมท่านผู้ชม น้ำพริก ปลาร้า น้ำพริกปลาร้าปลาทูท่านผู้ชม นี่เด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมข้าวเหนียวฮ้อนๆเดี๋ยวนั่งบ่ทันได้ใส่น้ำปลาร้าได้จ้ะเด้อ นี่ค่ะ คลุกกับสากไปล้างก่อน น้องเฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม พอต้องแบ่งเวลาให้เป็นค่ะ ในขณะที่เขาเฮ็ดอันนั้นเขาก็มาเฮ็ดอันนี้อันใดที่เขาหาได้ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวมันจะแล้วเราต้องต้มผักทั้งไอ้ หัวพริก ตำพริกในขณะนั้นก็ทอดปลาทูทา เรียบร้อยแล้วจ้ะท่านผู้ชม ถ้าล้างครกแล้วก็เอาครกมางุ้มไป ถ้าหุ้นตัวงุ้มแบบนี้ ขยะให้เก็บพร้อมเรียบร้อย แล้วแล้วท่านผู้ชม วันนี้ก็น้ำปลาร้าล้นบัดนี้ น้ำปลาร้าล้นท่านผู้ชม น้ำปลาร้าล้นนัวๆค่ะ ต้องบอกกันเนาะวิธีน้ำปลาร้าล้นเนาะ สินัวท่านผู้ชมโอ้ย ช้อนมากรองเนาะ ยามเฮาสิกินท่านผู้ชมเฮาก็แบ่งเอาน้ำพริกใส่น้ำปลาร้าล้นเด้อค่ะเด้อ เป็นแบบบ้านๆเฮาจ้ะ โอ้ยหอม หอมน้ำปลาร้าล้น นี่คือปลาไอ้ตาลใส่ปลาทูทอดท่านผู้ชม เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยท่านผู้ชมเห็นบ่ล่ะ นั่งมักจังซี่แต่มักกรอบๆเนาะ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ค่ะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วท่านผู้ชม <laughs> เฮาก็ตักจ้ะเฮาก็เอาซ้อนตักอันป่นน่ะค่ะ ตักป่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ เห็นเนาะนั่งเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้ะ นี่คือ นั่งเฮ็ดกับข้าวพร้อมกันเที่ยวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่ได้เอาซ้อนมาเนาะเอาซ้อนมาตั้งให้เอาซ้อนมาคนแก้วจักหน่อยกันนะจะแซ่บให้ คนส้นแก้ว นี่แหละค่ะ เหนียวฮ้อนๆ ตุ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่แหละหน้าตากับข้าวนาง <laughs> กับข้าวนางมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ แฟนคลับเนี่ย ปลาทูกรอบๆ ทอดกรอบๆ เนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย จ้ำกินมีแฮงท่านผู้ชม จ้ะ คันมีไข่ต้มก็สิดีจักหน่อยหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ น้ำปลาร้าหลุนสาวดำพารวยเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า